สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ครบเวลา1เดือนที่พี่พัดชามา ตรวจคุณหมอกับคุณหมอกีรพัฒน์นะคะ ก็คือพี่ได้มาทำยกคิ้ว แล้วก็ดึงขมับเพื่อที่จะแก้ปัญหารอยเหี่ยวย่นแถบดวงตาให้ดูสดใสขึ้น ตอนนี้พี่ก็มีความสุขมากค่ะ รู้สึกว่าหน้าตาสดใสดูอ่อนเยาว์ ออกไปไหนก็จะมีแต่คนโทรมาคนทักคนชมนะคะ ว่ายังดูสดใสยังดูสวยอยู่เลย ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆหรือน้องๆทุกคนที่สนใจอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ลองดูคลิปเก่าๆตอนที่พี่ก่อนที่พี่ทำแล้วก็ณวันนี้ก็จะได้เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนค่ะ บอกได้เลยว่าคุณหมอกีรพัฒน์ท่านฝีมือดีมากหัตถการดีมาก แผลแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ทำละเอียดทุกเคส ดูแลคนไข้อย่างดีค่ะ น้องๆทีมงาน คุณพยาบาล แล้วก็คลินิกคุณหมอก็ถือว่าได้มาตรฐานโรงพยาบาลนะคะ มีความปลอดภัยสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูแลเราอย่างดีค่ะ บริการหลังการผ่าตัดน้องๆก็ได้ดูแลมีปัญหาทุกอย่างก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คุณหมอไม่ทิ้งคนไข้แน่นอน ดูแลกันไปนานๆเลยนะคะ ก็อยากจะ ขอความมั่นใจบอกว่าจากลูกค้าตัวจริงเลยค่ะว่าพี่มีความสุขมากแล้วก็ดีใจมากที่เป็นคนไข้ของคุณหมอกีรพัฒน์ที่เจเนเซียคลินิกค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ